ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำว่าฉันเดิมไม่ได้
คุณแก้วตา คือคุณมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรคะ
ก็ขอตอบตามตรงเลยนะคะว่าก่อนหนูจะมาถึงจุดนี้ได้นะ ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูง ไม่ว่าจะ ต้องอดทนฝ่าขี้ปากของแต่ละคนที่บอกว่ากูไม่สวย เออแต่ก็อดทนมาแล้วก็ฝึกซ้อมมาเรื่อยๆครับจนถึงวันนี้ได้ ต้องขอบคุณความอดทนของตัวเองครับ
คนนั้นใช่ปะที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในเมืองอ่ะ
นี่ไงคนที่สวยที่สุดในเมือง
จริงเนี่ย
พอแมวมองได้ยินข่าวจากชาวบ้าน แมวมองก็ตามหาสาวงามที่เขาร่ำลือกัน
น้องครับ คือว่าน้องสวยมากๆเลยครับ คือ
You are my everything 별처럼 쏟아지는
สนใจไปคัดนักแสดงกับพี่ไหมครับพอดีพี่ขาดนักแสดงอยู่
แม่คะ เอาไงดี เขามาชวนเราไปเป็นนักแสดงอ่ะ
แม่จำได้ว่าแก้วตาชอบทางนี้มากๆเลยนะ ลองดูก็ไม่เสียหายนะ
โอเคค่ะแม่
สน
สนใจค่ะพี่
อ่าถ้าสนใจก็รบกวนแลกไลน์กันนะครับ
ได้ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวติดต่อไปนะครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
ทำไมเราถึงอยากทำงานนี้คะ
เพราะว่าตอนเด็กๆ ฝันว่าโตขึ้นอยากเป็นนักแสดงค่ะ แค่นี้นะ
เฮ้ยเจสซี่ ข้างหลังไออ่ะ คือใครอ่ะ อุ๊ยหรือพวกโนเนมในวงการ
นี่เธอข้างหลังน่ะนี่จะบอกไว้อย่างหนึ่งนะ อย่าเสียเวลาเลยตัดใจแล้วออกดีกว่า
จริงแก
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้การสัมภาษณ์ก็ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บทที่ใช้ในการคัดตัวทางเราได้ส่งเข้าไปในไลน์ให้แล้วนะคะ ส่วนสถานที่ที่ใช้ในการคัดตัวก็ที่เดิมเลยค่ะ
เฮ้ยก็จากบทที่เขาส่งมาในไลน์เนี่ย มันก็ยากอยู่นะ เราว่าเธอคงทำไม่ได้หรอกอ่ะ
ยอมแพ้ไปเถอะ ยังไงเรื่องเนี้ยแกก็เป็นนางเอกไม่ได้แก้วตา
หลังจากที่แก้วตารู้ว่ามีเวลาฝึกซ้อมเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์ก่อนออดิชั่น แก้วตาจึงขยันฝึกซ้อมและอดทนต่อคำพูดดูถูกจากเพื่อนๆของเธอ เพราะแก้วตานึกถึงบุญคุณของคุณแม่และอยากทำให้คุณแม่อยู่อย่างสบาย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอน
เธอจึงขยันอ่านบท ออกกำลังกาย ปีนเสา ซิทอัพ ผ่าไม้ ทำไม
ยูเลยจำบทยังไม่ค่อยได้เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกด้นๆไปเถอะ ถ้าอยู่จำไม่ได้อะเราว่าข้างๆเราอะก็จำไม่ได้หรอก
พูดจาถูกต้อง
เชิญผู้สมัครคนต่อไปเข้ามาได้เลยค่ะ สองสาม
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ข้อสรุปกันมาแล้วนะคะว่า คนที่ทางเราจะเลือกให้มาเป็นนางเอกของเรื่องนี้นั่นก็คือ คุณแก้วตาค่ะ
Me jumping like.